สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ PUPAE TOYS อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะขอแก้ตัวจากคลิปที่แล้วนะคะ คือคลิปที่แล้วเนี่ยมันมืดไปเราก็เลยเดี๋ยว REVIEW ใหม่ละกันเนาะ ก็เป็นของค่าย JT Studio เหมือนเดิม เป็น Bull and Red Kid นะคะ ก็หลังจากที่เราแกะจากกล่องน้ำตาลมาปุ๊บเนี่ย มันจะมาเป็นแบบนี้เลย เป็นซองก่อน เป็นเหมือนตัวครอบลงไปนะคะ ก็จะมีด้านหลังมีสกรีน Bull กับ Red Kid นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพที่ศิลปินวาดเอาไว้นะคะ สเก็ตเอาไว้ก่อนออกออกออกมาเป็นตัวอาร์ตทอยนะคะ โอเค พอเราปึ๊บดันขึ้นมาชิปก็จะเจอกล่องสองกล่องข้างในนะคะ โอเคนี่เราโชว์สองกล่องข้างในนะคะ ซีรีส์เนี้ยจะได้สองตัวนะคะ ก็คือจะมาคู่กันเลยสองตัวแบบตามในภาพนะคะ มาคู่กันเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก่อนแล้วกันตัวใหญ่ก่อนบูก่อนแล้วกันค่ะอ่ามาดูกล่องก่อนโอเคเราแกะกันจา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 นเดี๋ยวก่อนทริมก็จะมีใบปิดหน้ามา อันนี้จะเป็นทุกตัวทุกกล่องของค่ายนี้ค่ะ จะมีใบปิดปิดมานะคะปึ๊บเราแกะออกมาอ่ะเราแกะนี่นะโอเค ก็สำหรับเซตนี้มีโปสเตอร์แถมมาให้สามใบนะคะ เรามาดูกันโปสเตอร์เอาไปเข้ากรอบสวยเลยนะคะนี่เอามาตั้งโชว์กับของทางเอ่อตั้งโชว์กับโมเดลนะคะ นี่สามใบนะคะ โอเค ถัดมาพระเอกของเรานะคะ พระเอกของเราชื่อโดยปกติก็จะมีถุงครอบถุงอะไรมานะคะ คือเป้แกะไปหมดแล้วนะคะ จาก อี พี ที่แล้ว โอเค พระเอกของเราโอเค นี่พระเอกของเรานะคะ ก็ภายในกล่องก็จะมีตัวนี้เป็น กาสักนะคะ แล้วก็มี เสา อะคริลิก สกรีนชื่อนะคะ แล้วก็มีหัว กระทิงหัวบู เดี๋ยวรอเขาแป๊บนึงเขาอยู่ในช่องถัดไป จริงๆถ้าทางค่ายเขาทำแบบนี้ทุกทุกอันก็ดีนะมันดูแบบดูพรีเมียมดี โอเคช่องต่อมา นี่มีฐานไม้เท้าแล้วก็มือเปลี่ยนแล้วก็เขา นะคะ เรามาดูที่เขาก่อน เขา อันนี้ไม่ได้เป็นแม่เหล็กนะคะคือเป็นจอยแล้วก็ยัดลงไปได้เลยนะคะ ตอนยัดก็เบามือหน่อยก็ได้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสีถลอกนะคะเอาประมาณนี้ นี่เขา โอเค อันนี้วางไว้ข้างๆก่อน ไม้เท้า ไม้เท้าก็จะมี คงความลักษณะของกระทิงเอาไว้นะคะเป็นจะงอยเขา โอเค ฐาน ฐานอะคริลิกกลมๆ ตัวสกรีนเขียนว่าบูคิง นี่ฐานอะคริลิกสวยมากเลยเห็นไหม ฐานอะคริลิกสวยมาก แล้วก็อันนี้ เสียบตรงนี้ ชึบ มันจะลงล็อกพอดีปึ๊บอ่า แล้วก็เอาไว้ตั้ง figure นะคะ โอเค ถัดมา เป็นมือเปลี่ยน มือเนี่ยจะมีให้ทั้งหมดนะคะก็คือ สามคู่ ที่ตัวแล้วก็ตรงนี้ อันนี้ก็จะมีรอยสัก อันนี้เป็นแบบกำปั้น มีรอยสักเหมือนกัน อืมโอเค อันนี้มือเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัว ที่หุ่นกัน โอเค ก็ เรามาดูหน้าก่อนละกันโอเคก็จะมี รอยสัก ตรงคอ เท่ๆเลยแล้วก็ด้านหลังคอ อันนี้หน้า ทรงผมเท่นะ สวย ตรงนี้อ่ะ เอาไว้ใส่ตรงหัว แต่เวลาใส่ต้องต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า มันจะทำให้หัวถลอกได้ ถ้า เพื่อนๆที่ติดตามดูอ่ะ จาก อี พี ที่แล้วอ่ะ ก็ทำหัวถลอกไปทีนึง ด้วยความที่ใส่แรงเกินไป เนี่ยค่ะ ก็ระวังนิดนึง แต่ถ้าใส่นานๆก็อาจจะติดได้ เพราะว่า ตัวไวนิลหรือว่าพลาสติกมีการหดตัวนะคะ ถ้าอยู่ในอุณหภูมิที่ร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีกระเป๋าหนัง กระเป๋าหนัง อันนี้ถอดได้นะคะ กระเป๋าหนังเนี่ยคือ จะบอกว่าในงานของค่ายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Hot Toy หรือตัวอื่นๆนะคะ หนังเนี้ยมี สามารถที่จะเกิด การแตกลายงาได้ด้วยการเอ่อด้วยความที่มันเสื่อมตามกาลเวลานะคะ แต่ส่วนตัวของเป้เนี่ย ถ้าวัสดุที่เป็นหนังแบบนี้ค่ะ หนังเทียม เป้จะใช้เอ่อไขปลาวาฬนะคะ คือเราเอามาแบบลูบๆนิดหน่อยให้มันเหมือนกับมีความชุ่มชื้นอยู่ที่ตัวหนังอะค่ะ ทำให้ยืดอายุการใช้งานได้นิดหน่อย อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆของเป้นะคะ แล้วลองไปใช้กันดู ก็เสื้อคลุมนะคะ แล้วก็มีเสื้อข้างใน สีดำ ใส่ขาสั้นนะคะ แล้วก็เป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เหมือนอารมณ์ประมาณถุงน่องผู้หญิงป่ะ <laughs> โอเค เสื้อคลุมยาวนะคะ มีสกรีนข้างหลังบูคิงนะคะ แล้วก็มีเชือก อันนี้มี กางเกง อันนี้เป็นผ้านะคะ ไม่ได้เป็นหนัง เป็นผ้า โอเค แล้วเรามาจัดท่าน้องกัน อ้าว อย่าลืมให้ดูรองเท้า รองเท้า สีม่วงนะคะ โอเค อันนี้ให้น้องถือไม้เท้าไว้ก่อน ใส่รองเท้าแป๊บนึง จริงๆไม่ค่อยกล้ายัดแรงๆ กลัวกลัวเป็นรอย อ่ะ โอเคเราง้างมือเขาหน่อยแล้วกัน โอเค ชึบ เรามาใส่ที่จอยนี้ จอยตรงนี้เพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะคะ ทางค่ายเขาไม่ได้มีแถมมาให้ เวลาเราเปลี่ยนมือ มันอาจจะทำให้แบบหักในได้นะคะ โอเค โอ้ยมาพี่โอเท่มากเลย โอเค ผ่านไปแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กัน คือ Red Kit นะคะ ตัวนี้ นี่ก็ กล่องเป็นพลาสพลาสติกนะคะ ไม่ได้เป็น เอ่อ เป็นกล่องกระดาษนะคะ อืม เจ้าตัวเล็กเนี้ยมีคนแบบ inbox มาถามเยอะเหมือนกันนะคะ แบบอยากได้อยากขอแยกซื้อ เพื่อนๆมันไม่มีขายแยก มันไม่มี ขายแยกนะคะ คือถ้า เพื่อนๆอยากได้ก็คือต้องซื้อเป็นเซตอย่างเงี้ยไปอะค่ะ ตอนนี้ราคาคู่เนี้ยก็อยู่ราวๆไม่เกินสองหมื่นอะค่ะ ประมาณหมื่นปลายๆนะคะ ลองไปหาดูได้นะคะ อันนี้อ่ะดูหน้า น่ากวนนะ อันนี้มีหมากฝรั่งมาให้ เดี๋ยวเราใส่หมากฝรั่งก่อน น่ากลัว ว่าไงวัยรุ่น ว่าไงวัยรุ่น นี่ อ่า เห็นรอยอย่างนี้ไหมคะ ตรงนี้เดี๋ยวไปเพิ่มทริคให้นิดหน่อย รอยเนี้ย อ่า ถ้ามันไม่ได้เป็นรอยแบบบากลึกๆหรือเป็นแค่แบบรอยติดมานิดๆหน่อยๆอะค่ะ เราใช้ยางลบเนี่ยลบได้ เดี๋ยวลบให้ดู เผื่อแบบเป็นขี้มือเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ย นี่ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว เห็นไหม อันตรงนี้นะ นิดนึง เดี๋ยวลองดู ออกไหม นี่ออกแล้ว มีอีกไหม ออกแล้วนะ โอเค อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ อ่า ให้เพื่อนๆลองไปใช้ดูเผื่อมีโมเดลตัวไหนที่แบบเป็นรอยตำหนิแบบดำๆ หรือมีขี้มืออย่างเงี้ย ใช้ยางลบๆเอาก็ได้ ลบเบาๆนะคะ อืม เนี่ย ออกแล้ว โอเค อันนี้ก็ ตัวน้องเนี่ยกระเป๋าเป็นหนังเหมือนกัน เหมือนกับตัวใหญ่นะคะ ตัวเล็กคิด ก็ ใส่แจ็คเก็ต แล้วก็ ใส่เสื้อฮู้ดข้างในนะคะ มี สิ่งที่แถมมาก็คือกระเป๋าหมากฝรั่งที่เป่าลูกโป่งนะคะ แล้วก็ หมวก แป๊บนึงชึบ โอเค หมวก มีหมวก หมวกนางน่ารักนะ หมวก เห็นไหม หมวกนางมีเขาน่ารัก ก็เป็นโลโก้ค่าย โลโก้ค่าย หมวกน่ารัก ถ้าจะใส่หมวกก็คือต้องดึงจุกผมน้องออกนะคะ อันนี้ไม่ได้เป็นแม่เหล็กนะคะ เป็นจอยแล้วก็เราก็ยัดลงไป แล้วใส่หมวกกัน นี่ ใส่หมวก น่ารัก โอเค ชึบแล้วก็มีสเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ด สกรีน โลโก้ แล้วก็ชื่อค่ายนะคะ ด้านหลังก็เขียนเป็น Kid Rock เหรอคะ แล้วก็ ปั๊ม ชื่อค่ายที่ล้อนะคะ ล้อหมุนได้นะ โอเค อันนี้สวย ขนาดเป็นขนาดไซส์หนึ่งต่อหกก็คือเป็นตัวนี้สูง เอ่อ สิบสองนิ้ว แต่ตัวนี้น่าจะประมาณหกนิ้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดทั้งหมดก็มีเท่านี้ อ้อ ตัวเล็กเนี่ย ไม่มีฐานอะคริลิกแบบตัวใหญ่นะคะ ก็คือจะมามีแค่ option ก็คือมีหมวก มี เอ่อ หมากฝรั่งที่เป่าแล้วนะคะ แล้วก็สเก็ตบอร์ด แล้วก็ ตัวกระเป๋านะคะ มีเท่านี้นะคะ ส่วนตัวใหญ่ก็จะมีกระเป๋า มีไม้เท้า มีหัว หัว หัวกระทิงนะคะ แล้วก็หัววัวหรือกระทิงเนี่ย อืม นั่นแหละ แล้วก็มีฐานนะคะ ตอนนี้ ก็อย่างที่บอกก็คือถ้าใครกลัวว่ามันจะแตกลายง่าย ก็เอาไข่ปลาวาฬลูบๆนิดๆหน่อยๆก็ได้ค่ะ ตรงที่มันเป็นหนังมันจะได้ยืดอายุได้นะคะ โอเค ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้คือเป็นตัวที่เป้รอนานอยู่เหมือนกันนะคะ รอนานมากอยู่เหมือนกัน แล้วก็เป็นตัวที่แบบรู้สึกเออชอบ คู่นี้ชอบมากเลย ผลิต สามร้อยเก้าสิบเก้า เซตนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณหมื่นปลายๆ ลองหาซื้อหรือหาสะสมกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดท่ากันดีกว่า ลองดูหน้าเจ้าช่างกวนดีแท้ ถือเก็ตบอร์ดหน่อย ถือเก็ตบอร์ดหน่อย หนีบไว้ อืม หนีบไว้ เออ หน้าเหมือนเด็กเกเรเลยอะ <laughs> เหมือนเด็กเกเรเลยอะ สมัยก่อนตอนไปเรียนก็ เขาก็หนีบสเก็ตบอร์ดไปเรียนเหมือนกันนะ สมัยก่อนเป็นเด็กสเก็ตอยู่นะ <laughs> แต่ตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้ว เพราะกลับมาฮิตกันก็ไม่ได้เล่นแล้ว เพราะว่าแบบเอ็นขาฉีกอดเล่นไป อืม หนีบสเก็ตบอร์ดไปโรงเรียน เดี๋ยวเราลอง ถ้าเรารู้สึกว่าเราจัดท่าแล้วมันไม่อยู่ อีกหนึ่งตัวช่วยก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดินกาว กาวดินน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นี่แปะเลย ลองดู อยู่ไหม อ่า อยู่แล้ว เห็นไหม อยู่แล้ว แปะเลย กาวดินน้ำมันช่วยคุณได้ ทุกสถานการณ์ในการจัดท่า action figure นี่ สวยงาม โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ รอติดตามชมกันใน YouTube หรือ Facebook ทางทางเพจ Pupae Toys ได้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากค่ะที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะ ทุกคน บ๊ายบาย